ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับอยากจะเตือนภัยกันหน่อยนะครับให้ระมัดระวังโจรนะครับโจรเนี่ยเข้าไปตระเวนงัดบ้านลักพระเครื่องมีหลายพื้นที่นะครับเป็นในท้องที่สน.โคกครามสน.สุทธิสารและก็รวมไปถึงเขตปริมณฑลรอบนอกกรุงเทพมหานครก็โดนเช่นเดียวกันโจรเนี่ยเขามีวิธีการที่น่าสนใจเห็นบอกว่าจะใช้รถแท็กซี่เป็นรถในการเลือกบ้านที่จะก่อเหตุเหมือนขับไปดูก่อนแล้วก็ตระเวนไปนะครับงัดบ้านแล้วก็ขโมยก็มีทั้งพระเครื่องมีพระพุทธรูปด้วยนะเป็นพันๆองค์อันนี้เป็นของกลางนะครับที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมเอาไว้ได้โดยทางตำรวจสืบสวนนครบาล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สอง ร่วมกับสืบสวนสน.โคกครามและสน.สุทธิสารนะครับรวบแก๊งตีนแมวรายใหญ่ตระเวนยกเค้าพระเครื่องตามบ้านพักทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของกลางเนี่ยนับพันรายการเลยทีเดียวครับ พลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล สอง พร้อมด้วยพันตำรวจเอกประภาสแก้วฉีดผู้กำกับการสน.โคกครามเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.โคกครามสน.สุทธิสารร่วมกันแถลงการจับกุมผู้ต้องหาสามรายนะครับที่ร่วมกันก่อเหตุลักทรัพย์บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนพร้อมกับตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ใช้เปลี่ยนขณะก่อเหตุแล้วก็อุปกรณ์ในการงัดแงะจำนวนหลายรายการทั้งพระเครื่องแล้วก็อย่างที่บอกมีพระพุทธรูปด้วยนะก็ยกกันไปเลยทีเดียวนะครับรวมกว่า
ค่ะ อืม
หนึ่งพัน องค์เนี่ยฮะของกลางคุณรันเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เยอะมาก คือต้องบอกว่าเป็นของกลางที่จริงๆบางคนเขาก็สะสมนะคุณอั้นสำหรับพระเครื่องพระพุทธรูปเหล่านี้คือพอเก็บไว้นานๆบางทีเวลาผ่านไปมันได้ราคาด้วย
ครับ
เออ
นะฮะก็มีหลายปางอยู่เหมือนกันแล้วก็นะครับมีนะฮะทางเหมือนเป็นเทพเนาะองค์เทพเจ้านี่นะครับก็ยกมาหมดเลยทีเดียวครับเรื่องนี้นะครับพลตำรวจตรีอรรถพลท่านเปิดเผยว่าสำหรับการจับกุมแก๊งนี้ทางฝ่ายสืบสวนตำรวจนครบาล
ใช่ อืม
สอง ร่วมกันนะครับกับฝ่ายสืบสวนทั้งสน.โคกครามแล้วก็สน.สุทธิสารในการสืบสวนสะกดรอยติดตามแก๊งผู้ต้องหารายนี้มานานนับเดือนซึ่งเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ในเคหสถานในพื้นที่ของสน.โคกครามสน.สุทธิสารและก็เขตปริมณฑลซึ่งติดต่อกับนครบาลนั่นเองครับ
ค่ะ
โดยจะใช้รถแท็กซี่เนี่ยฮะคันนี้ก็คือเขียวเหลืองนะแท็กซี่เขียวเหลืองเป็นรถในการเลือกบ้านที่จะใช้ในการก่อเหตุ
อ่า
ทำทีว่าเข้าไปรับผู้โดยสารในหมู่บ้านแล้วก็จะเน้นเฉพาะบ้านที่ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านใครที่ไม่มีคนอยู่บ้านก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ค่ะ เออ จริงค่ะ อันตรายมากเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
มิจฉาชีพค่อนข้างจะเยอะจริงๆ
ครับต่อมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ทำการสะกดรอยติดตามแก๊งผู้ต้องหานะครับพบว่าเพิ่งเข้าไปก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าแสดงตัวเป็นตำรวจพร้อมกับแสดงหมายจับเข้าจับกุมพร้อมกับยึดของกลางที่เพิ่งจะก่อเหตุมาได้จำนวนหนึ่งนั่นเอง จากนั้นได้ทำการขยายผลไปตรวจยึดของกลางเพิ่มเติม ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเครื่องและก็พระบูชานั่นเอง เบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การยอมรับสารภาพนะครับ บอกว่าไม่มีความรู้ในเรื่องพระเครื่องมาก่อนแต่ก็จะใช้วิธีเปิดหนังสือพระเทียบเคียงเอา
อา
และเมื่อได้ของกลางมาแล้วนะครับ ก็จะรีบปล่อยขายทันทีภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โอ้โห
โอ้โฮ
ขโมยมาปุ๊บขายทันที
ค่ะ
นะครับ ไม่น่าจะเกิน สอง ชั่วโมง ก็คือต้องรีบปล่อยของนี่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าของติดตามได้ จากการตรวจสอบก็พบว่าคนร้ายแก๊งนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
อืม
ก่อเหตุมาตั้งแต่ปีที่แล้วมากกว่า สิบ ครั้ง ได้พระเครื่องและพระพุทธรูปไปแล้ว รวมมูลค่านับ สิบ ล้านบาทนะครับ เยอะจริงๆคุณรัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อไล่ตรวจสอบประวัติคดีค้างเก่าของผู้ต้องหาทุกคน ก็พบว่ามีคดีลักทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่ปี ห้าสอง ปี ห้าสอง กี่ปีมาแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
นะฮะ
สิบห้าปี
ไล่ยาวเป็นหางว่าวมาจนถึงปีนี้
อืม
รวมแล้วเกือบ ยี่สิบ คดีนะครับ บางคดีถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้ว แต่เมื่อพ้นโทษออกมาก็ยังมาก่อเหตุซ้ำอีกนั่นเองครับ
โดยสน.โคกครามนะครับ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์การจับกุม แก๊งลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับ ซึ่งเป็นแก๊งที่ก่อเหตุมาจำนวนหลายครั้งมากนะครับ โดยกลุ่มแก๊งแก๊งนี้นะครับ ก็จะเน้น ลักทรัพย์ที่เป็น พระแล้วก็ของเก่าสิ่งของที่มีขนาดเล็กเป็นหลักนะครับ วิธีการของกลุ่มแก๊งนี้เนี่ย จะมี การเซอร์เวย์หมู่บ้านก่อนนะครับ หมู่บ้านที่เขาจะดูเนี่ยเป็นลักษณะ หมู่บ้านเปิด คือไม่มีรปภ.นะครับ แล้วก็จะดูลักษณะบ้านที่ไม่มีคนอยู่ วิธีที่เขาสังเกตเนี่ยก็คือ พื้นสนามถ้ามีสนามหญ้าหญ้ายาวนะครับ สังเกตไม่มีคนเดินเข้าออกนะครับ มีการล็อกประตูโดยใช้กุญแจคล้องด้านนอก แล้วก็มีสนิมขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเป้าหมายในการเข้านะครับ วิธีการเขาก็คือจะเข้าช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ โดยใช้คีมตัดเหล็ก แล้วก็ใช้ไขควงงัดนะครับ ตามเครื่องมืออุปกรณ์ที่แสดงไว้ข้างหน้านะครับ มูลค่าทรัพย์สินที่เป็น พระเครื่องเนี่ย ก็หลายสิบล้านบาทนะครับ แล้วก็ตัวในนิดเองเนี่ยก็เคยมีประวัติ ถูกต้องโทษนะครับ ถูกจับ มาแล้วเนี่ยเจ็ดครั้งนะครับ ไม่รวมไม่รวมครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ในการจับกุมครั้งนี้ทางสืบสวนของบกนสอง สืบโคกคามแล้วก็สืบสุทธิสาร ได้มีการบูรณาการกำลังกันเนี่ยติดตามพฤติกรรมของกลุ่มแก๊งเนี่ยมาประมาณเดือนเศษ แล้วก็มีการวางแผนเนี่ย ติดตามพฤติการนะครับ แล้วเราทางตำรวจเราก็เข้า ทำการจับกลุ่มนะครับ ก็มี สิ่งของที่ได้จากการลักทรัพย์ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย